ใจอะมันรัก GTR แต่งบมันถึงแค่อเมร่างั้นเอาคันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน nissan nissanamera ตัว 1.0 เทอร์โบเป็นรุ่น VL นี่ครับ ปี 2020 บอดี้เดิมๆ หัวน็อตไม่แกะไม่ขยับ รถเพิ่งมาถึงร้านนะ ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะทุกคนเนี่ย เพิ่งมาถึงให้ดูแบบนี้เลยนี่ครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นเอง ถัดมาดูตัวรถรอบคันกัน นี่ออปชั่นเต็มแล้วนะ มี blind spot ด้วย มีกุญแจ keyless แล้ว แล้วเปิดภายในป๊าดขึ้นมาจะเป็นเบาะผ้านะครับทุกคน พวงมาลัย multifunction แล้วก็เลขไมล์วิ่งไปเพียง 67,000 โล คันนี้ได้กล้องรอบคันแล้วด้วยนะ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็นี่กระจกเขาเนี่ยจะเป็นกระจกที่มีกล้องด้วยนะ เออ อันนี้คือข้อดีนะ กระจกได้กล้องด้วยและดูบอดี้รถกันต่อ เนี่ยดึงเม็ดอาร์คดูได้เลยนะครับ นี่รถที่เราเอาเข้ามาทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้างให้ว่ารถไม่เคย เกิดอุบัติเหตุหนักมาเพราะเราเปิดให้เห็นแบบนี้เลย อันนี้คือเบาะหลัง นี่เดี๋ยวทำความสะอาดเล็กๆ